สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอ่านคอมเมนต์ชาวต่างชาติที่ได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยให้ได้ฟังกันนะครับ ก่อนจะไปรับฟังช่วยกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไป ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านแรก ผมทำงานมาแล้วหนึ่งปีแต่ไม่ค่อยได้ออกไปไหน เท่าไหร่หรอก แต่ในความรู้สึกผมที่นี่ดีกว่าอินเดียนะ อย่างแรกเลยก็คือค่าเงินบาทดีกว่าเงินรูปีระบบการจราจรดีกว่าคงรู้สึกว่าตำรวจจราจรทำงานการเก่งมาก และพวกเขาจัดการกับการจราจรได้ดี ที่อินเดียคุณจะหนวกหูมาก เพราะคนขับรถบีบแตรกันตลอดเวลา แต่ที่เมืองไทยสบายหูไปเยอะรวมๆแล้วการอาศัยอยู่ที่นี่มีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องแย่นะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ คนไทยต้อนรับผมอย่างดีในสัปดาห์แรกของการฝึกงาน ผมต้องเรียนรู้อะไรหลายอย่างมาก เช่นห้ามตะโกนที่บ้านผมตะโกนกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่นี่คุณตะโกนโหวกเหวกจะไม่มีใครอยากคุยกับคุณ ผมชอบวัฒนธรรมไทยและผู้หญิงไทยมาก พวกเธอสดใสสุดๆที่ผมแปลกใจก็คือทำไมคนไทยต้องมาทำงานก่อนเวลา และกลับหลังเวลาเลิกงาน รวมๆแล้วพวกเขาอยู่ในที่ทำงานเกินกว่า กำหนดไว้ตั้ง ห้าสิบ นาทีได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่เข้าใจมากก็คือคนไทยชอบพูดกันลับหลัง ผมฟังภาษาไทยไม่ออก แต่ผมได้ยินชื่อตัวเองในบทสนทนา ที่พวกเขาพูดคุยกันผมว่าไม่สุภาพเท่าไหร่นะ ความคิดเห็นต่อมา ผมอยู่เมืองไทยมา สิบหก ปีแล้วครับ แต่งงานและมีครอบครัวที่นี่ ผมมีความสุขที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย คนไทยเป็นคนใจดีและสุภาพมาก แต่พวกเขาขี้อายไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกหรือความคิดในใจผมต้องบอกให้พวกเขาพยายามพูดมันออกมา อีกหนึ่งเรื่องก็คือคนไทยไม่บอกกันตรงๆว่าเขารู้สึกเกลียดใคร มันเหมือนระเบิดเวลาที่เราระเบิดทีเดียวในสถานการณ์คับขัน ความคิดเห็นท่านต่อมา อยู่เมืองไทยสนุกดีกรุงเทพมีแต่ตึกสูงๆห้างใหญ่ๆไม่เหมือนที่บ้านเรา ที่มีรถเยอะมากๆ ชอบอาหารไทยตัวเราชอบกินอาหารไทยมากกว่าอาหารเมียนมาอีก ทุกวันนี้สบายนะ เพราะอยู่เป็นแล้ว ช่วงแรกๆลำบากหน่อย เพราะยังไม่มีเอกสาร พอมีแล้วก็ไปเที่ยวได้หลายแห่งเลย ทะเลเมืองไทยสวยมาก ตั้งใจว่าคงอยู่ไทยไปอีกนาน ทุกวันนี้ไม่ได้กลับบ้านเลยส่งแต่เงินอย่างเดียวฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่าน สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ผมทำงานที่นี่มาสี่ปีแล้ว คนไทยน่ารักเมืองไทยแตกต่างจากบ้านเกิดผมมากมาย เมืองไทยสะอาดอาหารอร่อยกว่า ส่วนวัฒนธรรมผมว่าเราคล้ายคลึงกัน เพราะเป็นเมืองพุทธเหมือนกันแต่ถ้าให้เลือกก็ชอบอยู่เมืองไทยมากกว่า อาหารไทยถูกปากผม ครับนี่ก็คือความคิดเห็นชาวต่างชาติบางส่วนที่ได้อาศัยอยู่ในเมืองไทย